โอ้เฮ้ยเมล็ดข้าว โอ้โห สวัสดีครับ ผมนายไกด์นะฮะ วันนี้เราอยู่ part สามนะครับผม นี่เพชรเพียบเลย ผมไม่ได้เสกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เสกสักอย่างเลย ตามล่าเอาเอง ไม่เพชรเยอะจังเลยอืม ก็มีสูตรนิดหน่อยนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาทำนากัน โอ้โห เต็มเต็มเลย กดโอครับ ซอมบี้น้อย นะครับ อยู่ game mode ทู ก็ขอโทษนะครับ ที่ที่แรกผมใช้ game mode ไง ไปสำรวจทั่ว map อ่ะ อืม แต่ว่าไม่ได้เสกเลย หาเรื่องเหรอ ซอมบี้ โอ้โห ซอมบี้เยอะ ขอปรับเสียงเพลงแป๊บนึงนะ โอเค มันพาผมซวยเลยเนี่ย โอเคนะครับ ก็ต่อจากนี้เราก็จะตามหา เราจะทำนากันอย่างที่ตอนแรกที่ผมได้บอกไว้ เพื่อนผมบอกให้กดอะไร กดคิวค้างแล้วมันจะของจะออกไปทั้งหมดอะไรประมาณนี้ ผมว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก สักครู่นะฮะ ขอทำตัวออกไปหาซีดก่อน หาซีด อืม ได้เนื้อฟรีแล้ว ออกไปหาซีดสักครู่นะครับ โอ้ย หาเจอแล้วฮะ แถวนี้แหละ แถวบ้านนี่แหละ อืม ถล่มทลายหมดเลย ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่นะครับ กว่าจะกลับมาได้นี่ ดูนะฮะ ดาบแทบพังเลย <coughs> โอเค เราจะทำนาตรงนี้เลยนะฮะ ข้างๆบ้านเลย อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือไม้ โอเค ไม้ไม่มีแล้ว หาซีด โอ้ ไม่มีทั้งซีดทั้งไม้ ออกไปหาอีกสักครู่นะครับ โอ้ย ลืม โอเคฮะ กลับมา โอ้ย ต้นไม้นี่จะสังเกตว่าจากคลิปที่แล้วเราตัดไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ตัดไปเพื่อธรรมชาตินะฮะ ได้ไม้แล้ว ผมไปไล่ตัดให้ครบหกสิบสี่เพราะว่ามันจะได้เป๊ะๆ โอเค ได้ประมาณนี้ แล้วก็ทำประมาณนี้ ประมาณนี้สินะ ประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน รู้ว่าทำอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะได้ยินเสียงคำว่าอึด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 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไรอะไมค์เริ่มไม่ดีละ สัก หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อน เราต้องใส่น้ำก่อนไม่ใช่ แต่คลิปที่แล้วจะ อะไรพี่ผมนี่เสียงดังจริงๆเลยโคตรน่ารำคาญเลยฮะ ผมไม่อยากด่าหรอกนะแต่ว่า คุณลองมาเป็นผมสิ แคสเกม ผมก็บอกพี่เลยนะพี่พี่เบาๆหน่อย แคสเกมอยู่ก็บอก เรื่องของแกอะไรประมาณนี้นะฮะพี่ผมเป็นผู้หญิงนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงนิดหน่อยก็ ขออภัย เราจะทำอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ เราจะใช้หลักการแบบนี้ โอ้ย โอเค นี่ ทำไมผมทำแค่ตรงกลางอ่ะ เพราะว่ามัน น้ำสูงสุดได้ถึงสี่บล็อกนะครับ เพื่อนผมบอก เห็นไหม ได้ยินเสียงละ เป็นคนที่เสียงดังชิชิบหายเลยนะฮะ พี่ทำไมเสียงเศร้าจังเลยก็ง่วงนอนเข้าใจไหม เพิ่งกลับ โอเคนะครับ ถ้าอยากให้ผมพูดมีสีสันก็ ก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก สักครู่ ขอปรับเสียงก่อน โอ้โห เพื่อนผมว่า ฮัลโหล ฮัลโหล เอากิโล อย่างนี้นะ โอ้ แทบเป็นแทบตายเลย โอเค ถ้าทำประตูตรงนี้มันก็จะดูสวยๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ไว้แบบนี้เลย ทำไมพี่พักพักคลิปบ่อยจังก็ บ่อยมาก อันนี้เป็น part ที่สามแล้วนะครับ ยังไงผมก็จะพยายามต่อไปเพื่อทำให้คลิปนี้สำเร็จไปด้วยดีนะฮะ ผมไม่อยากเหมือนสมัยก่อนที่ทำงานอะไรแล้วก็ไม่สำเร็จนะฮะ แบบอะไรอะ ไปดูคลิป บี พี ดับเบิลยู ไหมเคย ถ้าเคยดูนะ ก็ไม่งั้นก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมอะทำไม่เสร็จอะ ทำโปรเจกต์นั้นไม่เคยเสร็จเลยอะ บอกแค่นี้แหละ ผมก็เสียใจอยู่ โปรเจกต์ที่ทำไม่เสร็จมันก็รู้สึกเหมือนว่า งานเหมือนการบ้านที่ยังไม่เสร็จ โทษนะ พอดีผมโหลด พี พี เอส พี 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 เอส เอส พี พี หรือเปล่า ไม่มีขวานช่างมันเถอะ โอ้ทำ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหน ถ้าคุณจะถามว่า โอ้พี่ทำไมชุดเกราะเท่จังเลย ผมไม่ชอบใส่แบบสีเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่ เดี๋ยวหาก่อนมีฐานไหม โอเค มีฐาน เราจะทำ <coughs> วันนี้คุณเบียร์ไม่อยู่ คุณเอิร์ธก็ไม่อยู่นะฮะ คุณเอิร์ธเขาเป็นคริสนะฮะ คริสเตียน ต้องไปโบสถ์ ก็เลยไม่สามารถมาร่วมแคสได้ในวันนี้ ผมก็ติดต่อเพื่อนผมเลยนะ เพื่อนผมไม่ว่างสักคน เออ โอเค นี่ก็เป็นสระน้ำที่สร้างไว้เล่นๆก่อนนะฮะ ใช้หินขุดหินมาเห็นไหม หินในตัวผมยังมีอยู่เลยเนี่ย แล้วก็ไม้ก็หมด เพราะเอาไปสร้างอะไรแบบนี้แหละ อือหือ สวยงาม ก็ว่าจะทำท่าเรือนะฮะ แล้วก็ปลูกอ้อยปลูกอันนี้ไว้บางส่วนละ คลิปนี้จะมาเน้นเรื่อง เรื่องทำนาโดยเฉพาะนะฮะ อาจเงียบๆไปสัก สองสามนาที เพราะว่าไม่ค่อยมีแรงที่จะพูดเลย แล้วก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม คือว่าผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะ เดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อน โอ้โห เป็นภาระตัวอีกแล้ว ปลูกไว้ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณนี้ ผมว่าผมไปสร้างขวานดีกว่าเนี่ย พอดีเลย อื้อหือ สร้างมาพอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้แหละมั้ง คุณเบียร์ได้บอก อืม ไม่ได้บอกดิ เออ ก็ไม่ได้บอก แค่บอกว่าต่อเติมบ้านนะครับ ผมไม่ได้ใช้เกมโหมดสร้างโดยอย่างใดนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยชอบใช้เกมโหมดเท่าไหร่ ทำประมาณนี้ไว้ดีกว่า เออ เริ่มมืดละ ข้าวเราก็อยู่ดีมีสุขนะฮะ ขออนุญาตปรับมืดนะฮะ เพราะว่า อ่า กด โอ ออกด้วย นอนสิ นอน นอน นอนดิ เออ อ้าว นอนแล้วตัวเด้ง เฮ้ย อีกห้านาทีก็พอแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะฮะท่านผู้ชมขอปรับเช้าแม่งเลย มาเลย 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 นี่ดูผมเสกแค่สองครั้ง เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาต่อ part สี่ยังไงดีนะ สอนการลงเหมืองดีกว่า ว่าการหาเพชรต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ไงว่าการลงเหมืองมันอะไรบ้าง ผมไม่ได้อยู่บ้านนี่ไม่ได้ cast เกม ประสิทธิภาพการ cast เกมน้อยลงเลย เดี๋ยวลงไปดูใต้ดินก่อนนะครับว่าบ้านเป็นไงบ้างบ้านของเราก็ยังดูเรียบร้อยนะฮะ ผมทำบันไดพวกนี้เองแหละ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางอันตรายหรือเปล่า ใช่นะเป็นทางอันตราย ผมทำไว้ เพื่อไม่ให้ใครโดนนะครับ ไม่รู้นะฮะ คุณเบียร์จะทำแบบนี้ทำไม ด้านล่างนี่เก็บของมาเยอะเลย อุ้ยแสบหู โอเค มีเพชร มีเหล็กครบ เดี๋ยว ผมใช้เพชรเท่าไหร่ดี ทำขวานก็สามอันใช่ไหม เหล็กสามอันก็ทำเพชรได้ ทำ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 โอเคนะครับ ได้ขวานมาละ อย่าโตกันยัง ยังเลย เราไปเดินชมแมปดีกว่านะครับ ผมจะได้มีโอไปมีโอกาสหาของด้วย ทำหน่อยก็ดี ผมเพิ่งลงเกมใหม่ทีแรกเล่นหนึ่งจุดหนึ่งจุดหกเอ้ยหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองโอ้เร็วจริงๆ เบรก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  อืมไม่ทันแล้วครับ พอดีจะมาเอาต้นอ้อย อ่า ผมจะไปพาดูจากที่สูงนะครับ โอ้ย เหนื่อย นะฮะ แถวนี้โดนผมเอาซีดไปหมดละ เดี๋ยวแคสตรงนี้จบก็ไปแคสอย่างอื่นต่อนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมอะไรอะ ทำไมต้องอัพพิกเซลมอนด้วยอะ ทำให้เพื่อนพี่ทำไมไม่เอาอัพแล้วเผยแพร่ล่ะ ทำไมต้องเป็น stream สดด้วย คือว่าสี่นาทีแค่นี้มันก็จะเปลืองเกือบจิกแล้วนะฮะ ถ้าถ่าย ถ้าถ่ายเอาจริงเอาจังนี่ผมแบบเอาเผยแพร่อย่างเดียวนะฮะ โอเค เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพักคลิปละ เหนื่อยละ ขออีกแค่นาทีเดียวก็พอนะฮะ ตัดต่อก็รอเป็นสองสามชั่วโมง โอเค โอ้นี่นะครับ ไม่รู้ทำไมผมมาเกิดตรงเนี้ย แถวนี้แหละ ดูย้อนหลัง part แรกได้นะครับผม โปรเจกต์นี้สร้างมาเพื่อ ไอ้แกะ ย่อ ฉันจะไม่ฆ่านาย มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะไม่ฆ่านายนะ นะครับ ตอนนี้กับผมนายไกด์นะฮะ ก็ขอจากลากันแค่นี้ครับ ด้วยเรือที่แสนสวยนะฮะ จากลาขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างกับผมนายไกด์ตัวเองนั่นเอง Just Gamer Thailand พี่เบียร์ไอคุณเบียร์เขาไม่อยู่ Just Gamer Thailand แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่มีสปอนเซอร์ ก็ว่างั้นเถอะนะฮะ โอเคแตกนะฮะ มือหักเลย แล้วก็ขอบ๊ายบายทุกท่านนะครับ เจอกัน part ที่สี่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah.